สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ 9 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอ่านบ้านนางัวพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เอาพามาเบิ่งบรรยากาศตลาด แล้วก็พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีพี่น้อง ฝนตกฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ งัวก็เข้าตลาดบ่หลายเด้มื้อนี้พี่น้อง มีงัวบ่หลายโตเด้ เพราะว่ามันฝน ฝนลัดทาง นายฮ้อยแก่งัวมาบ่ได้ มื้อนี้งัวก็บ่หลายปานใด แต่ว่าก็มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ พอได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิไปสอบถามราคาเบิ่งว่าตลาดนี้ราคามันถืกหรือมันแพงพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยง คันมาตลาด อันตลาดเพิ่นเปิดตั้งแต่ตี 4 ฮอด 9 โมงเช้าพี่น้อง แต่ว่ายได้เด้ ตลาดงัวนี่บ่ได้ใช้เวลาดนเด้ เขาเจ้าสิซื้อขายแต่ยังขึ้นกลางคืนพุ้นพี่น้อง แจ้งมาเขาเจ้าก็เซาขายกันแล้วเด้ บ่แม่นตลาดเบิดมื้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิมาก็ฟ้าวมา อันมาสายแล้วบ่เห็นเด้บัดนี้ บ่คือตลาดอันสด อันพวกขายปลาขายผักเด้ ขายเสื้อผ้าเด้ ขายเบิดมื้อ แต่ว่าตลาดงัวนี่ เปิดตั้งแต่ตี 4 มาฮอดตลาดโลดตี 4 ซื้อขายกันแต่ตี 4 ใส่ไฟสายแยงเอาพี่น้อง ว่าผู้ใดอยากได้งัว อยากได้งัวไปเลี้ยง หรือว่าอยากขายงัวก็ให้มาแต่เดิกนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในพุ้น ควายงามพี่น้อง
อันนี้บักเพชรบุรีอะดิ
เพชรบุรีติ เพชรบุรีเท่าไหร่ล่ะ
นั่นบักเพชรเจริญ
เพชรเจริญกับเพชรบุรี
ครับผม ฮ้อง 40,000 นะครับเนี่ย ต่อได้
สองตัวนี้เนาะ
ครับผม 40,000 ต่อได้
เพิ่นว่าสองตัวนี่ 40,000 พี่น้อง เพชรบุรีกับเพชรเจริญ
เพชรเจริญกับเพชรบุรี
นี่พี่น้อง สายพ่อพันธุ์ใหม่เนาะ
ครับผม
เพชรบุรีอันเพชรเจริญพี่น้อง 40,000 เท่าไหร่ก็
ฮ้อง 40,000 ถ้วนครับ ต่อรอง
40,000 ต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
ไปส่งนะครับเด้อ
เพิ่นว่าใกล้ไก่ส่งเพิ่นว่า
ส่งมาเล สิงคโปร์ไปเลยมื้อนี้
เนาะ มื้อนี้ไปได้
ทางนี้กับประเทศจีนนะ
เนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์ใดล่ะ
087
087
255
255
1017
1017 เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อยเฟืองครับผม ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาพี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้อยู่ เพิ่นว่าลูกอันเพชรบุรีกับเพชรเจริญว่าซั่น สายพันธุ์ใหม่ พ่อพันธุ์ใหม่พี่น้อง ของพ่อเฟียงเนาะ อันนี้มีใบมีหลอดเรียบร้อยเนาะ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง เบิดโตนี่ไคแน่แต่เขาเด้เพิ่นว่า เขางามอยู่ ควายเฒ่าพี่น้อง มันอายุมันหลายแล้ว แต่ว่าอาศัยเอาเขามันนั่นล่ะ ควายเถิกใหญ่ แต่ว่ายังน้อยอยู่ อายุมันเขาก็เขาบักงามพี่น้อง พุ่นน่ะ เล็บเพิ่น เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้บ่ หางดอกบ่ หางทองพี่น้อง สูง 104 ฮอดแล้วไปนี่ ฮอดเลยเนาะ เกือบฮอดเนาะ ควายเถิกพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์อยู่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่มา เพิ่นไปเอาควายลงมาอีกอยู่ หางสีทอง ควายอยู่ตลาดอันนางัวพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้อง มื้อนี้อยู่ตลาดนางัวเสาร์ วันอาทิตย์พี่น้อง บ่แม่นเสาร์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ควายแม่ควายโคมพี่น้อง สามโคม กับลูกฉลามชลตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิถามราคาให้พี่น้อง เป็นแม่ลูก แม่ลูก แม่ลูก นี่ก็แม่ลูก โอ้ ลูกหลายไปแล้วขวัญ
แม่ลูก นี่บ่ แม่ลูกนี่ 18,500 คมนี่
18 ลูก
ห้องเช่าดอก
18,500
500 16,500 17,500
18 16
500 เบิด
17 บ่ตัวนั้น โอ้ บ่ฮอดมื้อ บ่ฮอด 20,000 จักคมพี่น้อง นี่ 18,500
ยิ้มพอหวานเนี่ยเนาะ ย้ำมาอีกพ่อ ย้ำมา
เออ นี่ห้อยก็ยิ้มแบบ
สบายได้ซุมื้อนี้ผู้ตอกรัก
บ่ โอ้ 18,500
18,500
16
16,500
อันนี้ 17 พี่น้อง เบิ่งเอาโลด เลือกเอาโคมใดพี่น้อง มักเอา แต่ว่าตัวนี้ก็ ตัวนี้ลูกจักตัวเลยฮะ ลูกสิหลายแล้วล่ะเนาะ
ครับ ประมาณห้าตัว
ลูกห้าตัวเนาะ รับเงินเดือนแล้วนี่เนาะ ได้เงินเดือนบ่สุดตัวแล้ว พ่อพันธุ์เท่าไหร่ พ่อพันธุ์นี่
40,000 กับ 500 ก็ตกหาเบิดไป
โอ้ 40,500 500 บ่สุดตัวพี่น้อง
500 เบิดสุดตัว
นี่เลือกเอาโลด
500 เว้ย
มักจะเอาตัวใดก็ได้ ตก 500 เบิดปลายมันนั่น
เออ
แต่ว่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้อง
ลูกฉลามชลครับ
ลูกฉลามชลเนาะ
ปี 5 เดือน
ปี 5 เดือน 40,500
ครับผม
ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยควายไทยเอกชัยเนาะ เอกชัยควายไทย เบอร์โทร
วิโรจน์เลย
วิโรจน์ วิโรจน์เนาะ <laughs> ห้อยโรจน์พี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
086
086
026
026
8130
8130 เนาะ มันเป็นหางทองเลยเนาะ หางมันเนาะ หางทอง มันเป็นหางดอกเนาะ หางทอง หางทองพี่น้อง หางทอง ลูกฉลามชล 40,500 แต่ว่าเพิ่นว่ามีหำเดียวเด้ บ่แม่นสองหำเด้ ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้
จักไหนของพ่อจัน
อันนี้ก็หมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย ราคา แต่ว่ามันก็ส่งเขาจักหน่อย มักตัวใดก็สอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาสอบถามเบิ่ง
กันหลายอยู่ แต่ละคนยังฆ่ากันหลาย
เป็นแม่ลูกกันบ่
บ่เลย
โอ้ คนละตัวเนาะ
เจ้าของ
บ่ มึงว่าเจ้าของเดียวกัน
อาจสิเป็นของข่อยก็บ่แน่
ของเดียวแหละ แต่ว่าจะต้องเข้ากันหากัน
โอ้ ยังต้อมกันอยู่ ข้างไผได้แม่นางนี่ โอ้ เท่าไรราคาเพิ่น
13 ครับ
โอ้ 13,000 ฮ้องไว้เนาะ ว่าเป็นควายเถิกเนาะ ควายแม่นางหน่อยพี่น้อง ราคา 13,000 ราคาฮ้องเด้พี่น้อง ยังติดต่อได้อีกเนาะ มาตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ นี่ตัวเดียว
ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 10 จังก็
13 ครับ
13 ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ห้อยมาดพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
093
093
127
127
5737
5737 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงก็โทรมาพี่น้อง 13,000 ราคาฮ้อง ต่อเอาเด้อพี่น้อง ต่อเอา เท่าไหร่ละห้อยดกนี่ 18 มันมีลูกบ่ได้ท้องนี่ ม่านเนาะ ประกันให้เพิ่นบ่ล่ะ บ่ประกัน <laughs> ม่านอยู่หั่นบ่ประกันพี่น้อง งัวเพิ่น ควายเพิ่นซื้อมา เพิ่นซื้อมา เจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันม่าน เพิ่นว่าสมได้ 4 เดือนแล้ว แต่ว่าให้บ่ประกันเนาะ เนาะ เพิ่นบ่ได้ประกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นว่าสมให้แล้วล่ะ ราคาเท่าไหร่ก็ 20,000 พี่น้อง 20,000 ส่งได้ไกลปานใดล่ะนี่ ส่งได้ไกลอยู่บ่ ส่งไปไกลเติบเนาะ 100 โลพุ่นละเนาะ 100 กว่าโลก็ส่งได้อยู่ ราคานี่ 20 นี่พี่น้อง ของห้อยดกปกไหล เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
084
084
393
393
5164
5164 เด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยเพิ่งปีปลายครับ
ลูกฉลามชล ควายปีเดียวพี่น้องเนาะ
ตัวหมอลิ้น
ผลเล็บมันพี่น้อง
มันสิได้เฮ็ด
หางทอง หางทอง
มันขึ้นนำเฮาดอกนั่นน่ะ กล้วย
หางทองพี่น้อง
เขาให้ล้านสอง มันยังบ่มีฮอดคอกใส่อยู่นั่นน่ะ ก็นี่กล้วยหมอนี่ยังล้านสอง เขาให้
เขาเปิดดีอยู่
มันยังบ่มีคอกใส่อยู่ มันบ่ได้กินหยัง ขึ้นนำเฮาเลี้ยง
พ่อพันธุ์พี่น้อง 40,500 เพิ่นราคาฮ้อง ควายเถิก แต่ว่ามันหำเดียว หำเดียวพี่น้อง